สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปเที่ยวกันอีกหนึ่งวัดนะครับคือวัดเทียนถวายนะครับ ซึ่งเราก็ไปตามถนนสามสี่ห้านะครับหรือว่าถนนซ่อมสร้างนะครับผม ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับไปถนนติวานนท์นะครับทางปากเกร็ดเนี่ยครับตามป้ายนะครับผม เลี้ยวซ้ายด้านหน้าที่เห็นนะครับ แล้วก็ด้านด้านซ้ายมือที่เห็นนะคือทางเข้าวัดเทพสรธรรมธารามนะครับหรือว่าวัดปลายตึกเจียงนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้ชมแล้วครับสามารถไปรับชมได้นะครับผม สำหรับวัดเทียนถวายครับแล้วก็ตรงมาอีกนิดนึงนะครับกับรถนะครับผม ขับรถด้านหน้าก็จะเห็นเป็นทางเข้านะครับนี่ครับผมทางเข้าอยู่ซ้ายมือนะครับเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ากันไปเลยนะครับ แล้วขับตรงไปเรื่อยๆนะครับผม จนไปถึงนะครับ สถานีตำรวจปากคลองรังสิตนะครับผม แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายครับผม ก็จะถึงวัดเทียนถวายอยู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งวัดเทียนถวายนะครับเป็นวัดเก่าแก่กว่าแปดร้อยปีนะครับสมัยพระเจ้าอู่ทองครับผม วัดเทียนถวายนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีตรงข้ามสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านใหม่และติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับอายุกว่าแปดร้อยปีนะครับผม มีพระอู่ทองและพระป่าเลไลนะครับประดิษฐานอยู่ในภายในอุโบสถนะครับ ตรงนี้ที่เห็นด้านหน้าก็คือบริเวณลานวัดนะครับ ครับโดยวัดเทียนถวายนะครับได้สร้างขึ้นประมาณพศหนึ่งแปดแปดศูนย์นะครับก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับโดยมีพระเจ้าอู่ทองนะครับ ในฐานะเจ้าเมืองในขณะนั้นนะครับสั่งให้สร้างขึ้นในคราวที่ได้อพยพหนีโรคระบาด มาตั้งกองเกวียนพักอาศัยอยู่ประมาณหนึ่งเดือนเศษก่อนที่จะอพยพกลับเมืองได้สร้างวัดขึ้นมาและขนานนามว่าวัดเกวียนสวัยนะครับ ซึ่งต่อมานะครับชื่อวัดก็ได้เรียกกันมาปากต่อปากนะครับก็กลายเป็นวัดเทียนถวายในปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมโบสถ์เก่ากันนะครับซึ่งวัดแห่งนี้จะมีโบสถ์เก่าที่เห็นทางด้านหน้านะครับอยู่สองโบสถ์เลยนะครับ เป็นโบสถ์เก่าแก่ตั้งแต่สมัยสร้างวัดนะครับ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในนะครับก็คือพระเจ้าอู่ทองนะครับแล้วก็พระป่าเลไลนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้สักการะกันนะครับ นี่ครับที่เห็นด้านด้านหน้านะครับก็จะเป็นโบสถ์หลังเก่าแล้วก็เก่ากว่าอีกนะครับ ซึ่งโบสถ์หลังเนี้ยก็ทางวัดก็เปิดให้เข้าไปสักการะ พระพุทธรูปพระประธานข้างในได้นะครับ แต่อีกหลังนึงอ่ะมันจะเก่ามากนะครับก็ทางวัดจะไม่ให้เปิดให้เข้าไปนะครับ นี่ครับภายในพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีพระปางป่าเลไลนะครับ แล้วก็ พระอู่ทองนะครับผม ซึ่งเป็นพระเก่าแก่นะครับ อายุกว่า แปดร้อย ปีนะครับผม ที่ประดิษฐานอยู่ภายในอุโบสถนะครับ ก็ชาวบ้านแถวนี้นะครับ ก็มากราบไหว้นะครับผม มาขอพรนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับผม นี่ครับที่เห็นทางด้านหน้านะครับ ที่สักครู่ได้กล่าวถึงนะครับ ก็คือโบสถ์เก่านะครับ โบสถ์เก่ามากนะครับ เป็นโบสถ์แรกนะครับ ที่สมัยตั้งแต่สร้างวัดนะครับ ทางวัดก็ไม่ให้เข้าไปนะครับ เพื่อที่อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับผม โครงสร้างอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ อันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะครับผม ซึ่งวัดแห่งนี้พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ หรือรัชกาลที่ห้านะครับ ได้เคยเสด็จโดยทางชลมารคนะครับ มาพร้อมด้วยข้าราชบริวารนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม รศหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ หรือพศสองสี่สี่เก้า นะครับ โดยได้ พระราชทานพระราชทรัพย์นะครับจำนวน ยี่สิบ บาทนะครับ พร้อมกับโปรดให้ถ่ายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับพระธรรมานุสารีนะครับ หรือว่าหลวงพ่อสว่างธรรมโชโตนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสได้ในขณะนั้นนะครับ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาประมาณพศหนึ่งแปดแปดห้า กว้าง สิบเก้าจุดแปดศูนย์ เมตร ยาว ยี่สิบเก้า เมตร อันนี้ครับโบสถ์เก่าตั้งแต่พศนะครับ สองสี่หกเจ็ด นะครับ เท่าที่เห็น ตรงนี้ที่เห็นด้านหน้านะครับ เป็นต้นตะเคียนนะครับผม สองต้นสูงตะหง่าเลยนะครับ ภาย ใต้ต้นนี่ครับ ก็จะมีตั้งเป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ชาวบ้านละแวกนี้ก็ได้มาขอโชคลาภกันอยู่บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางที่ท่าน้ำนะครับ ท่าน้ำนี่ก็จะอยู่ ยาวออกไปนะครับ มีทางเดิน ให้สะดวกสบายนะครับ เป็นวัดที่มีบริเวณกว้างขวางและใหญ่มากอีกหนึ่งวัดนะครับ ตรงนี้ก็คือทางเดินไปทางท่าน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บริเวณรอบๆนี้จะเป็นบึงนะครับ แล้วก็มีต้นไม้สูงใหญ่นะครับ ดูสงบร่มรื่นมากทีเดียวนะครับวัดนี้ นี่ครับเต่า ขึ้นมาอาบแดดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบรรยากาศที่ท่าน้ำนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้นะครับผมก็เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีต้นไม้สูงใหญ่นะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ ทางวัดเองก็ทำพยายามปลูกนะครับ ปลูกเป็นป่าขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณศาลาริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ กว้างขวางนะครับ ตรงนี้ที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นเขื่อนนะครับ เขื่อนกันน้ำท่วมนะครับ เมื่อปีพศสองห้าห้าสี่นะครับ มีน้ำท่วมทางรัฐบาลก็จะสร้างเขื่อนไว้เป็นแนวกัน กันกั้นน้ำนะครับ จะมีเรือทรายนะครับ เรือขนทรายก็จะมาจอดพักผ่อนกันบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับมาปลูกนะครับ ที่เห็นเขียวๆก็คือแปลงผักบุ้งนะครับ ปลูกไว้ทำการเกษตรนะครับ ที่เห็นด้านหน้าคือสะพานปทุมธานีสองนะครับ ถัดไปด้านหน้านะครับ ถ้าเราเดินดูไปจนตรงตรงสุดเขื่อนนะครับ ก็จะเป็นปากคลองรังสิตนะครับ ต้นต้นสายของปากคลองรังสิตนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ถัดไปตรงข้างหน้านะครับ เป็นบริเวณของปากคลองรังสิตครับ ที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ คลองรังสิตก็จะทำ ขุดคลองเชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำนครนายกนะครับผม ก็นี่ครับแปลงผักบุ้งของชาวบ้านเขานะครับ ที่มาปลูกไว้นะครับ นั่นครับด้านหน้าที่เห็นนะครับ ก็คือจะเป็นปากคลองรังสิตนะครับ ตรงนี้แม่น้ำกว้างขวางทีเดียวนะครับ ชาวเรือนะครับ ที่เดินเรือมาก็จะมาพักผ่อนแถวนี้ด้วยนะครับ มาจอดเรือพักกันไว้ ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ของทางวัดเทียนถวายนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็พามาเที่ยวกันที่วัดเทียนถวายนะครับ แล้วมาชมบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับชอบนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดแชร์นะครับ เผื่อคลิปหน้าๆนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปพาเที่ยววัดต่อๆไปนะครับผม